ஓம் சக்தி ஓம் தாயே. ஓம் சக்தி ஓம் தாயே. ஓம்.
ดีขึ้นนะครับ ตอนได้ได้ได้ปรับธาตุไป แล้วก็ไปทำบุญก็เหมือนสบายใจขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าตอนที่มันไปอ่าแม่บอกว่าจะจะดูที่ขาให้ว่าเหมือนจะมีอะไรที่ขา
อืม
ให้เดี๋ยวรอบสองก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองกลับกลับมาทำก็
แล้วเราแปลกใจไหมว่าอ่าทำไมพระแม่บอกที่ขาปุ๊บแล้วขาเราปกติแล้วอ่ะมันก็ผิดปกติใช่ไหมลูก
มันเป็นเป็นหายหายครับตัวเนี้ยเพราะว่าเวลาถ้าทำงานปกติจะไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อไหร่ไปออกกำลังกายเนี่ยกลับมาก็จะเป็น
ปวด อ่า เป็นตรงข้อพับตรงเข่าที่พระแม่บอก
ใช่ ใช่ ใช่ครับทุกทีอะมันจะเป็นข้างขวาเพราะว่าข้างขวาเนี่ยมันเคยรถประสบอุบัติเหตุ
ที่ อืม
มันเป็นปกติอันเนี้ย
อืมอืม
สักพักมันหายแล้วก็หายเลย
อืม
แต่ข้างเนี้ยมันไม่เคยเป็นอยู่ดีๆมันก็มาเป็น
อืม
ครับ
แล้ววันนี้ได้พระแม่เปิดธาตุแล้วก็ ปรับพลังงานในกายให้เรา
ครับ
เรารู้สึกยังไงตั้งแต่พระแม่ส่งพลังไปที่ตัวเรา
รู้สึก
ความรู้สึกตั้งแต่หัวหลังคอ
อืม
อ๋อมันเหมือนมีอะไร วิ่งลงไปที่ขา
อือหือ
แล้วก็ เป็นแน่นอยู่ตรงแถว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 บริเวณขาครับ
อืม
แต่ก็รู้พอพอได้ไม่พอมันพอหลุดออกไปก็รู้สึกว่าตัวเองอะโล่งแล้วขาก็เบาขึ้นโล่ง
เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นชัดไหมลูก
เห็นชัดนะครับ เห็นชัดเลยเพราะว่าตอนแรกอะมันจะตึงตรงตรงหลังข้อพับอะ
อืม อือหือ
ตรงข้อพับมันจะตึงมาก <laughs> นั่งอย่างเงี้ยจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันตึงตอนเนี้ยนั่งได้ปกติ
อืม อืม เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมเนี่ยพลังงานที่เขา
ใช่ครับ รู้สึกดีขึ้น
จุกอยู่ตรงนี้ที่เขาขึ้นมาแทรกเราเข้ามาจาก
ครับ
โล่งนิ่งๆเฉยๆ
อืม
คือมันโปร่งๆอะค่ะไม่มีอะไร
อืมนี่เข้าใจอย่างคนที่ไม่มีเขาจะเป็นอย่างนี้ลูก ถ้าเขาไม่มีอะไรแทรกในตัวมีพลังลบในตัวนะเนี่ยเวลาแม่จับเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นธาตุเดียวกันเขาจะสงบเขาจะโล่งเหมือนเขาได้ชาร์จแบตเหมือนเขาได้เสริม
นิ่งๆ
แล้วเขาจะจิตเขาจะจากที่เขาทุกข์ทุกข์หรือสับสนนะเขาจะมีความรู้สึกว่าเขานิ่งด้วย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 กระแสบุญของแม่นี่จะคือเนี่ยกรณีที่ว่าไม่ใช่ใครจะมีก็มีจะจะจับแล้วจะมีทุกคนนะเขาคือมีก็คือมีคือพลังงานเนี่ยโกหกไม่เป็นหรอก นะก็คือร้อนก็คือร้อนหนาวก็คือหนาวเย็นก็คือเย็นอุ่นก็คืออุ่นใช่ไหมลูก
หมายถึงพลังงานที่อยู่กับเรานี่ใช่ไหมแม่
ไม่ทุกพลังงานทุกอย่างเลยนะคือมันเป็นเป็น
อืม
เป็นธาตุที่แท้จริง อย่างอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วแม่บอกว่าไม่มีพลังงานลบเนี่ย ก็คือเขาไม่มีเขาก็สัมผัสได้ตัวเองว่าเขารับพลังจากพระแม่เนี่ย กระแสจิตของเขาเนี่ย ไม่มีอะไรแบบ
แค่รู้สึกโล่งๆรู้สึกโปร่ง
วิ่ง อืม จนพระแม่บอกว่าไม่มีอะไรนะเออไม่มีอะไรนะก็ไม่เหมือนคนอื่น
ๆใช่
แต่พอคนอื่นปุ๊บจับปุ๊บก็ ก็อย่างที่มีก็จะรู้สึกเห็นไหมรู้รู้สึกว่าปุ๊บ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 นะเพราะว่าที่อยู่ในตัวเราอ่ะเขาสัมผัสกับพลังได้
อืม
อย่างคือคนละธาตุกัน ก็เลยสำแดงให้ให้เราอ่ะได้ประจักษ์ไงแต่เนี่ยเขาเป็นปกติถ้าเป็นปกติเนี่ยเขาไม่มีอะไรในทางพลังงานลบพอจับปุ๊บเขาก็ เฉยๆโปร่งๆโล่งๆรู้สึก รู้สึกดีอ่ะเป็นพลังงานบวก บวกในใจตัวเองด้วย รู้สึกว่าหายเครียดหายกังวลเห็นไหมอย่างลูกลูกนั่นก็เหมือนกัน ก็ที่แม่บอกว่า อ่า บอกว่า ก็พอจับปุ๊บเนี่ยก็เขามีของของเขาอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาทำไม่เหมือนของเราไม่ได้มาทำให้เขาเจ็บปวด เจ็บป่วยหรืออะไรแค่มันเป็นเป็นอะไรที่เป็นของเก่าของเขาเขาต้องฝึกจิตตรงเองตรงนี้หรือความร้อนอะไรอย่างนี้แล้วก็สภาวะจิตของเขาที่ที่ร่างร่างแม่เปิดนะตอนนั้นน่ะที่เปิดก็กระแสจิตของแม่ก็สัมผัสได้ นะไปถึงตัวแม่ นะคะก็คือว่าสบายใจ สบายใจและอะไรประมาณนี้แค่นี้เองอะไรประมาณนี้นะอืมนะแล้วก็ของลูกนี่ก็ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะ
นะสบายใจขึ้นเยอะนะ
สบายใจค่ะ
อืมนะอ่าเจริญสุขลูก